สวัสดีค่ะป้าเดือนมา ผัดอันนี้นะคะเนาะ ผัดผักบุ้งใส่หมูสับเนาะค่ะเนาะ เดือนมาผัดผักบุ้งใส่หมูสับ เจียวกระเทียมให้หอมๆแล้วก็เอาหมูลงไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็อั่น เอาผักบุ้งลงไป อืมเครื่องปรุงป้าเดือนก็มีอันนี้เด้อค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนเด้อค่ะเด้อพอได้นั่น มันสิได้กลมกล่อม เฮ็ดกับข้าวกินง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ใดมากดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี นี่ก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ผัด ผัดผักบุ้งใส่หมูสับ กินกับข้าว ร้อนร้อนเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งหมูสับ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส สวัสดีค่ะ